Drive to ความรู้เสิร์ฟถึงรถ
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงรายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถนะครับคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์เรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในวงการยานยนต์นะครับวันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 41 นะฮะตอนที่ 41 วันนี้นะครับผมจะชวนคุยเกี่ยวกับตลาดของรถตู้ที่เป็น Luxury MPV นะครับ Luxury MPV นะครับก็คือเป็นรถตู้ที่เจาะตลาดในกลุ่มของพรีเมียมเลย ลูกค้ามีกำลังทรัพย์ลูกค้ามีกำลังซื้อ ราคาไม่เกี่ยงนะแต่ขอความนั่งสบายความสะดวกสบายความหรูหรานะครับใช้ในแวดวงสังคมต่างๆนะครับจริงๆในตลาดของ Luxury MPV เนี่ยก็ใช้ เรียกว่าไงได้รับความนิยมมาพักใหญ่ๆแล้วนะในประเทศไทยเรานะครับในแวดวงของผู้บริหารในแวดวงของนักการเมือง นะฮะหรือว่าในยุคนี้เขาเรียกว่าไงนะระดับบอสนะเขาก็จะใช้รถในแบบ ไซส์ใหญ่นะครับที่เป็นรถตู้ MPV นะครับ MPV ย่อมาจาก Multi Purpose Vehicle นะก็คือการใช้งานที่ เรียกว่าไงอ่ะหลากหลาย อเนกประสงค์นะฮะ คือรถคันใหญ่แต่ว่าไม่จำเป็นต้องนั่งเยอะ รถคันใหญ่แต่ว่านั่งเดี่ยวๆนะนั่งแบบหรูหราให้ความรู้สึกไม่เหมือนเป็นแบบ ไม่เหมือนเป็นรถแต่ความรู้สึกเหมือนเป็นห้องรับแขกให้ความรู้สึกเหมือนเป็นห้องนะที่ คนที่เข้าไปนั่งโดยสารเนี่ยรู้สึกเหมือน นั่งเฉยๆแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายพาจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะครับอันนี้คือนิยามของรถตู้หรูที่ผมบอกนะก็คือรถตู้ MPV นะครับเขาก็มักจะระบุว่าเป็น 6 ที่นั่ง 7 ที่นั่ง 9 ที่นั่งนะแล้วแต่การออกแบบแล้วแต่ขนาดของรถนะที่เขาออกแบบมานะครับซึ่งตลาดนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับถ้าพูดแต่ศัพท์ทางเทคนิคเนี่ยท่านอาจจะยังนึกภาพไม่ออกถ้าท่านดู ไลฟ์ไปด้วยเนี่ยน่าจะเห็นภาพนะแต่ให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นทุกคนน่าจะคุ้นเคยครับว่าเฮ้ยมี Alphard มี Majesty มี Hyundai H1 อะไรเงี้ยนะซึ่งอันเนี้ยก็คือรถในกลุ่มของ MPV ที่ผมกำลังกล่าวถึงนะครับ อ่ะเรามาปูพื้นกันหน่อยนะคือตอนนี้กำลังจะเล่าให้ฟังว่าตลาดในกลุ่มนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับและกำลังถูกรถยนต์พลังงานใหม่ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า นะเป็น EV นะครับ EV สัญชาติจีนกำลังรุกคืบแล้วก็ดึงส่วนแบ่งการตลาดของกลุ่มตลาดพรีเมียมนี้ออกไปแล้วนะครับช่วงปลายปีนี้งาน Motor Expo เนี้ยนะคึกคักอย่างแน่นอนนะครับ มาพูดถึงภาพรวมกันก่อนนะครับ ตลาดรถตู้ MPV ในประเทศไทยนะปัจจุบันมียอดขายในแต่ละปีเนี่ยอยู่ประมาณสักหลัก 7,000 คัน 6,000 คัน นะฮะเพิ่งมาคึกคักในช่วงหลังนะครับที่มีตัวเลือกมากขึ้นก็ใกล้ๆนะใกล้ๆที่จะแตะ 10,000 คันต่อปีนะครับอันนี้หมายถึงทุกๆแบรนด์รวมกันนะครับก็กลุ่มของลูกค้าที่ซื้ออย่างที่บอกนะเป็นกลุ่มที่เป็นลูกค้าพรีเมียมมีกำลังซื้อต้องการแบบเสริมบารมีนะฮะต้องการ นั่งแบบสบายๆมีพื้นที่นั่งเยอะๆภายนอกต้องดูดีดูหรูหราภายในต้องกว้างขวางนะครับ ตอนหลังในกลุ่มของแมสเนี่ยในกลุ่มของตลาดทั่วๆไปก็ได้รับความนิยมไปถึงกลุ่มของครอบครัว นะพานอกจากพาผู้ใหญ่แล้วยังแบบ ยิ่งถ้าใครมีลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยโอ้โห รถตู้แบบ MPV เนี่ยเพียบเลยนะก็คือไปจอดรอรับได้เลยมีทั้งแบบมีคนขับมีทั้งแบบคุณพ่อขับ หรือหลังๆมีคุณแม่ขับด้วยนะแล้วก็ลูกนั่งในเบาะในตอนที่2นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับที่ ซื้อรถในกลุ่มนี้ MPV นะครับ เดิมเนี่ยนะฮะเดิมในกลุ่มของ ตลาดรถตู้ MPV ที่ขายความ Luxury เนี่ยนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเลยนะเขาบอกว่าเจ้าแรกที่ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในประเทศไทยนะครับก็ยังเป็นรถในฝั่งของยุโรปนะครับนั่นก็คือ Volkswagen นะครับ Volkswagen นะหรือว่า Volks Caravelle นะก็คือคันนี้นะฮะก็เป็น รุ่นแรกๆเลยนะฮะที่ทำตลาดในประเทศไทยนะครับด้วยความที่มีกลิ่นอายของความเป็นรถยุโรปนะก็มาแบบดุๆช่วงแรกๆเราจะเห็นกลุ่มของ ผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมบ้านเมืองเรานักการเมืองใช้กันเยอะเลยนะเนี่ยหน้าตาแบบนี้เป็น Volks Caravelle นะฮะก็ตอนนั้นหลายปีที่แล้วนะครับก็ร่วมๆใกล้ๆ10 ปีนะฮะ ราคาค่าตัวประมาณ4ล้านบาทอันนี้คือยุคแรกๆเรียกว่าใช้กันแบบ โอ้โห คือตามๆกันเลยอะติดๆกัน ท่านคนนี้มีอีกท่านหนึ่งต้องมีด้วยนะแล้วก็มีตามๆกันอันนี้คือยุคแรกๆนะ Volks Caravelle นะครับต่อมา ในราคาที่ไม่แพ้กันฝั่งของค่ายรถญี่ปุ่นทำบ้างนะครับเราจะได้ยินยุคต่อมาก็คือ Toyota Alphard Toyota Alphard ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งยอดนิยมนะครับที่มีให้เห็นวิ่งเยอะเลยนะครับ Alphard ถัดจาก Alphard นะก็มาเป็นกลุ่มของ Majesty นะราคาก็ drop ลงมาเล็กน้อยนะครับ Toyota Majesty นะไซส์ก็ไม่ต่างกันดูภายนอกเป็นรถตู้บางคนบอก Alphard สวยกว่า Majesty สวยกว่าอันนี้แล้วแต่มุมมองนะถัดมาปัจจุบันที่เขาขายกันก็ Toyota Vellfire นะฮะเนี่ยก็เป็น3รุ่นยอดนิยมของทางฝั่งของ Toyota นะ Alphard Majesty แล้วก็ Vellfire นะครับก็อยู่ราคาใกล้เคียงกันกับโฟล์ครุ่นแรกก็คือประมาณสัก4ล้านบาท ที่ผมเล่าเรื่องราคาเนี่ย เดี๋ยวไป ขมวดเอาตอนท้ายนะว่าปัจจุบัน EV จีนที่เป็นรถตู้เนี่ยเขาทำราคาแตกต่างกันนะครับอย่างอันเนี้ยรุ่นแรกๆก็4ล้าน4ล้านนะครับถัดจาก2คันที่เล่าให้ฟังนะครับในกลุ่มของราคาที่4ล้านเนี่ยมีทั้งแบบมันไม่ใช่เริ่มต้น4ล้านนะมันมีแบบ4ล้านกลางหรือใกล้ๆ5ล้านยังมีเลยนะฮะ ถัดมาเนี่ย ในฝั่งของค่ายรถเกาหลีทำบ้างนะครับเราจะได้ยิน Hyundai H1 นะ ในฝั่งของเกาหลีก็ เอา Hyundai มาสู้นะครับใน ตอนนั้นนะ Hyundai ก็มาแบบราคาไม่เกิน2ล้านบาท นะครับก็ทำให้แมสมากขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับเริ่มมีแบบกลุ่มของครอบครัวละไม่ใช่นักการเมืองอย่างเดียวก็เริ่มเป็นกลุ่มของครอบครัวมีในบ้านมีสมาชิก4คน5คนมีผู้ใหญ่มีเด็กเล็กนะก็เริ่มเปลี่ยนจาก รถที่เป็นกลุ่ม SUV รถที่เป็นกลุ่มแบบ ดีซีดานที่เป็น D segment ไซส์ใหญ่ๆ Camry Accord นะมาเป็นรถตู้นะครับมีคนขับบ้างไม่มีคนขับบ้างแล้วแต่นะก็เริ่มมาเป็น Hyundai H1 แล้วก็ Hyundai Staria นะฮะสองรุ่นนี้ในฝั่งของเกาหลีนะฮะเขาก็มาในค่าตัวราคา ไม่เกิน2ล้านบาทโดยประมาณนะครับสำหรับ Hyundai H1 แล้วก็ Hyundai Staria นะครับอันนี้คือยุค ทั้งหมดเลยนะก่อนที่จะไปสู่ยุคปัจจุบันนะครับซึ่งเดิมเนี่ยข้อสังเกตอย่างที่บอกนะครับทั้ง ฝั่งของยุโรปฝั่งของญี่ปุ่น แล้วก็ฝั่งของเกาหลีนะครับในแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยมีข้อสังเกตนิดนึงก็คือ 1 ราคาค่อนข้างสูง 2เน้นการนั่งสบายใหญ่นะครับแล้วก็ไม่เกี่ยงเรื่องเชื้อเพลิงนะครับ ว่าก็ว่าเราน่าจะเคยได้ยินข่าวเนาะว่าตามแบบเนื่องจากนักการเมืองใช้เยอะเนาะรถในกลุ่มนี้เขาบอกว่าตามทำเนียบตามที่สถานที่ราชการเนี่ยเราจะเห็นพลขับเขาก็จะไปจอดติดเครื่องสตาร์ทนะก็ว่ากันตามตรงว่าเกิดมลพิษอะไรต่างๆแต่ก็เพื่อให้แอร์เย็นเวลารับเจ้านายรับบอสแอร์มันก็เย็นใช่ไหมครับตอนหลัง นะด้วย ความตระหนักเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยความตระหนักเรื่องของค่าเชื้อเพลิงที่มันแพงขึ้น นะครับก็เปลืองตอนหลังก็พัฒนามาเป็นกลุ่มของไฮบริดนะใส่มอเตอร์เข้าไปนะในอัลพาร์ดใน ฮุนไดนะฮะในตัว เวลไฟนะครับซึ่ง มันก็พัฒนามาเพื่อตอนจอดเนี่ยรถยังเงียบๆแอร์ยังติดนะให้ทำงานได้นะครับ มาสู่ยุคใหม่หรือว่ายุคปัจจุบันนะครับที่รถไฟฟ้าสัญชาติจีนนะครับเข้ามาบุกตลาดมากขึ้น ปลายปีที่แล้ว นะฮะปลายปีที่แล้วเราเห็น แบรนด์ที่เปิดตัวมาก็คือ MG นะครับ MG เปิดตัว Maxus 9 นะฮะตอนนั้นที่ เปิดตัวออกมาก็เรียกว่าฮือฮาเลยใช้พลังงานไฟฟ้า 100% นะค่าตัว 2.5 ล้านนะโดยประมาณนะครับวิ่งได้540 กิโลเมตรต่อการชาร์จซึ่ง ขายหมดเร็วมาก <laughs> นะฮะ บอกว่า 1,500 คันเนี่ยแป๊บเดียว นะช่วงแรกมา500ตอนหลังขยับมาอีก500หมด 1,500 หมดนะครับคือหมดอย่างรวดเร็วนะครับด้วยความที่1ราคาไม่แพง2มีกำลังซื้อในกลุ่มนี้นะไม่ได้แบบเกี่ยงเรื่องราคามากแต่ว่าชอบเทคโนโลยีนะมีความทันสมัยนะเป็นคนที่มีสตางค์แล้วก็มีความทันสมัยในตัวด้วยก็เลือกที่จะครอบครองแบบไม่ยากมากนักนะครับปัญหาตอนนั้นคือส่งไม่ทันด้วยหารถไม่ทันด้วยซ้ำนะครับแม้แต่ผู้สื่อข่าวอย่างผมเนี่ยเวลาจะไปรีวิวนี่ยังไม่ค่อยจะมีรถเลยนะเพราะว่าเขารีบเอาเข้าแล้วก็รีบปล่อยรีบขายพูดง่ายๆรถมันขายได้ด้วยเทคโนโลยีของเขาอยู่แล้วนะครับก็เป็นMaxus 9 นะครับตอนนั้นที่เข้ามาเมื่อปลายปีที่แล้วถัดจาก Maxus 9 มาเป็น Maxus 7 นะจาก 9 มาเป็น 7 นะครับระยะทางการวิ่งเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับด้วยขนาดรถที่เล็กลงน้ำหนักเล็กลงนะฮะก็วิ่งได้570 กิโลเมตรต่อการชาร์จค่าตัว 1.7 ล้าน นะฮะก็ยังขายดีอยู่นะในฝั่งของ MG นะครับซึ่งเหมือนเดิมเลยเอาเข้ามาอีกคันก็หมดหมดหมดเพราะว่าตลาดในความต้องการของ Luxury MPV เนี่ยโอ้โหได้รับความนิยมมากบางคนบอกว่ามันมี กำลังเสริมมาจากยุคสูงวัยนะยุคที่มีครอบครัวแล้วก็พาลูกไปโรงเรียนต่างๆก็เสริมไปจอดตรงไหนก็ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเปลืองพลังงานยิ่งโรงเรียนนานาชาติสมัยนี้กลายเป็นว่าถ้ารถเครื่องยนต์ไม่ให้เข้ารถไฟฟ้าให้เข้านะเพื่อให้อากาศสะอาดกับลูกๆของทุกคนแบบนี้นะก็กลุ่มนี้ได้รับความ นิยมขึ้นมานะครับในฝั่งของ MG ที่เริ่มบุกตลาดนะฮะ เอาล่ะ มาถึงปัจจุบันนะครับที่ตอนนี้เริ่มละนะฮะว่าในฝั่งของ EV จากจีนเนี่ยหลายค่ายเริ่มจะ ประดังกันเข้ามา ส่งรู้แล้วว่าตลาดในไทยเนี่ยนะฮะยอดนิยมเหลือเกิน Luxury MPV เนี่ยคนไทยมีกำลังซื้อ อยู่ที่มีรถไหมมีของหรือเปล่า ที่จีนเขาขับพวงมาลัยซ้าย นะฮะถ้าไทยขับซ้ายเนี่ยผมว่าเขาส่งมาเยอะละแต่พอที่ไทยขับพวงมาลัยขวาที่จีนขับพวงมาลัยซ้ายเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนลายการผลิตนะก็ต้องเริ่มจากเปลี่ยนลายการผลิตผลิตได้กี่คันส่งมาไทยกี่คันหรือว่าจะผลิตในไทยแล้วก็ ขายคนไทยนะที่เป็นพวงมาลัยขวามันมีแกลบมันมีรอยต่อตรงนี้นะครับซึ่ง ในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงกลางปีนี้นะเจ้าที่ทำได้อย่างรวดเร็วต้องตบมือให้ MG นะเขาขาย Maxus 9 Maxus 7 ได้นะครับแต่ตอนนี้ เริ่มมีคู่แข่งมากขึ้นนะครับถัดจากฝั่งของ MG นะเขาก็มีการเปิดตัว Zeekr 009 นะฮะอันนี้เป็นตัว Luxury เลยก็เน้นแพงเน้นเทคโนโลยีนะฮะอันนี้เปิดตัวที่งาน มอเตอร์โชว์นะเมื่อช่วง ไตรมาสแรกนะครับช่วงประมาณ เมษาโดยประมาณนะครับก็เปิดตัวตอนนู้นนะแล้วก็มีเปิดราคาต่อมาก็3ล้าน นะครับก็มียอดจองอะไรไปแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นรถนะยังไม่ถึงขั้นตอนของการส่งมอบรถหรือว่าเช่นกันก็ประสบปัญหาว่าขายได้แต่ว่ากว่าจะส่งมอบเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่แล้วราคาก็ไม่ใช่จุดขายเพราะว่าราคาก็ขยับไป3ล้านมันก็ไม่ได้ถูกนะสำหรับในกลุ่มนี้นะครับล่าสุดนะฮะ BYD เปิดตัว Denza D9 หรือว่า D9 นะครับก็ราคาที่ค่อนข้างจะช็อกเหมือนกันมี2ราคา 1.9 ล้านคันหนึ่งนะ 1.99 แล้วอีกคันหนึ่ง 2.69 นะครับ ซึ่ง ที่หลายคนจับตาแบรนด์นี้นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ Denza ภายใต้ BYD เนี่ยเขาบอกว่าเดิมมันมีการพัฒนาร่วมกันกับทาง Daimler หรือว่าค่ายของ Mercedes-Benz นะก็ทำให้ตัวรถดูหรูหรา นะมีรูปแบบของการดีไซน์ต่างๆนะครับแล้วในราคาที่เป็น Luxury แต่เข้าถึงได้นะก็เริ่มมีคู่แข่งเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วนะสำหรับ BYD Denza นะฮะถัดจาก Denza ตอนนี้ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดนะที่เปิดตัวแล้วก็มีราคาแล้วเปิดจองแล้วหลังจากนี้ฮะปลายเดือนนี้ในงาน Motor Expo มีอีกประมาณ3รุ่นนะฮะมีอีกประมาณ3รุ่นเอาคร่าวๆแล้วกันนะไปอย่างเร็วๆมี XPeng X9 นะมี Great Wall Motor Wey 80นะที่เป็น Plug-in Hybrid แล้วก็ Volvo EM90 นะครับซึ่ง เดี๋ยวในงาน Motor Expo ก็ รอดูกันว่าเขาจะมีราคาเท่าไหร่มีออปชันอะไรยังไงนะครับแต่กำลังจะบอกว่าปลายปีนี้ตลาดของรถตู้ MPV นะครับเราน่าจะได้เห็นมากขึ้นใครที่ มีกำลังทรัพย์แล้วก็เล็งๆไว้ในกลุ่มนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนนี้น่าจะมีออปชันให้คุณได้เลือกช้อปปิ้งกันอีกเยอะเลยนะครับสำหรับตลาดในกลุ่มนี้นะครับทีนี้ ไล่ step มาให้ดูพอสมควรนะครับ เราไปดู พวก option ภายในกันหน่อยนะครับ เชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยนั่งนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะรถแบบนี้นอกจากมันใหญ่ นอกจากมันกว้างเนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไร พิเศษหรือว่าว้าวนะฮะที่เราไม่เคยนั่งแต่ก็อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันที่มักจะมีในรถกลุ่มนี้นะครับ อย่างแรกเลยจุดขายแทบทุกเจ้านะ เบาะนวด <laughs> ต้องมีนะฮะเพราะว่าขายความเป็นผู้บริหารขายความเป็นบอสนะฮะ มันมักจะต้องมีเบาะนวดนะเบาะนวดนี่ก็มีนวดนี่ก็มีหลายรูปแบบอีกนะ มีรายละเอียดย่อยลงไปอีก มีทั้งเบาะนวดที่เป็นถุงลมธรรมดา นะฮะก็คือแค่ดันดันหลังนะให้รู้สึกเหมือนมีอะไรขยับเขยื้อน มีทั้งเบาะนวดที่เป็นแบบ เป็นเบาะนวดจริง ๆ เลย เหมือนยกเลสเตอร์ไปใส่เลย มีแบบอุปกรณ์ในงานหมุนหมุนหมุนให้เรารู้สึกนะมี step มีรูปแบบในการนวดนะฮะมีฟังก์ชัน นวดหลัง นวดบ่า นวด สะโพก นวดขาอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีลูกเล่นในกลุ่มของเบาะนวดให้ได้เห็นนะครับ หรืออย่างในภาพนี้ก็จะเป็นตัว ถาดนะตัวถาดรอง ซึ่งก็ใช้ได้ทั้ง กลุ่มเป้าหมายที่ส่งลูกนะมีถาดอาหารเบนโตะวางรับประทานอาหารได้นะครับ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็วางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก MacBook นะครับนั่งทำงานได้นะก็จะเป็นเนี่ยฟังก์ชันที่เรามักจะเห็นในรถใหญ่ๆแบบนี้ คือด้วยรถไซส์ใหญ่นะครับ มันก็ออกแบบพวก ระบบเขาไปออกแบบพวกฟังก์ชันการใช้งานอะไรได้อีกเยอะนะให้การเดินทางในแต่ละทริปเนี่ยไม่ได้เหมือนการนั่งรถ แต่เหมือน ขึ้นไปห้องรับแขกแล้วมีอะไรทำ นะผ่อนคลายแล้วก็ถึงที่หมายก็ลงจากรถนะอันนี้คือความ multi purpose vehicle ที่บอกนะก็คือใช้งานได้แบบลักษณะเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถาดรองนะครับ มีอะไรอีก จอทีวี นี่อันนี้ built in เป็นแบบจอทีวีเลยนะครับ ซึ่งก็ บางรุ่นมีบางรุ่นไม่มีจอเนี่ยคือไซส์เท่าทีวีเลยใหญ่ๆ คือคุณนั่งแบบนี้เหมือนดูหนังเลย เหมือนอยู่ใน home theater นะแล้วที่เบาะก็จะเห็นว่ามีแบบเป็นลำโพงอีกนะครับ ก็จะรู้สึกเหมือนไม่ได้เหมือนการเดินทางเนี่ยนั่งวันนี้จะดู YouTube จะเปิดจสร้อยนะฮะหรือว่าจะดูทีวีนะครับ ก็ได้หมดดูบอลนะฮะก็บิวมาเหมือนเป็น home theater แบบเคลื่อนที่เลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เราเห็นในรถกลุ่มนี้นะครับ เป็น MPV นะครับ ประตูเลื่อนที่เป็นไฟฟ้านะก็มีนะก็เอาไว้แบบ อำนวยความสะดวกนะกดเปิดจากตำแหน่งของคนขับได้ หรือกดเปิดสวิตช์จากตำแหน่งของผู้โดยสารที่ขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องระบบอำนวยการขับขี่นะครับ พวกกล้องแล้วก็ระบบอัจฉริยะต่างๆนะครับ อันนี้ก็มีเขาเรียกว่าแตกต่างกันออกไปแล้วกัน มีเรดาร์กี่จุด มีกล้อง 360 มีกล้องช่วยถอย มีระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะ มี ADAS Level 2 อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ออปชันของแต่ละค่ายที่จะให้มานะครับ ซึ่งในยุคแรกๆเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนาะ มันก็จะมีโฟล์กมีอัลพาร์ดนะ มีฮุนไดนะครับ อันนั้นพูดตามตรงว่าคนที่นั่งในตำแหน่งของคนขับ มักจะเป็น driver หรือว่าเป็นพลขับนะเป็นพนักงานขับรถนะฮะ แต่ยุคหลังๆเนี่ยในกลุ่มของ รถ MPV เนี่ยบางทีไม่ใช่แค่เป็นพลขับนะ เจ้าของรถ นะ หัวหน้าครอบครัวก็อยากจะไปเป็นคนขับ แล้วก็ให้ภรรยานั่งให้ลูกนั่งหลังอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เพราะนั้นออปชันอะไรก็จะแตกต่างกันออกไป ระบบเรื่องของความปลอดภัยเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยมักจะล้ำสมัยมากกว่ารถยนต์ ทั่วๆไปที่เป็นซีดานที่เป็นเก๋งอีกนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็จัดเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อแล้วก็ ยกระดับขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะในแต่ละรุ่นที่มีฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับ สรุปนะฮะสำหรับรถในกลุ่มของ Luxury MPV ที่วันนี้เล่าให้ฟังนะครับ ก็รอจับตานะว่าตลาดในกลุ่มนี้เป็นยังไงต่อไป เพราะว่าเราเห็นก่อนหน้านี้เราเห็นวิวัฒนาการเนาะของรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ทั่วๆไปรถยนต์สันดาปนะครับถูก disruption นะคำนี้หายไปนานแต่ยังอยู่ถูก disruption ในฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้านะครับถูก ชิงส่วนแบ่งการตลาดออกไป คนเปลี่ยนพฤติกรรมจากการใช้รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ ก็ อันนี้เป็นกลุ่มแรกที่โดน disrupt ต่อมาเราเห็น SUV เริ่มละนะก็เห็นในกลุ่มของ อะไรนะ Neta X Atto 3 S07 นะก็มา disrupt ตอนนี้กลุ่มต่อไปก็นี่แหละเป็นรถตู้ Luxury MPV นะครับก็รอจับตาว่าในตลาดกลุ่มนี้ นะจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าถามผมนะ ผมว่าเป็นหนึ่งใน ตลาดที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าลักษณะของการใช้รถของคนกลุ่มนี้ ส่วนใหญ่คุณเน้นการนั่งสบายกำลังทรัพย์มีเหลือเฟือนะเพราะฉะนั้น เวลาไปจอดตามสถานที่ต่างๆเนี่ย การติด มอเตอร์ทิ้งไว้ เปิดแอร์ทิ้งไว้ไม่ใช่ปัญหาเลย ระยะทางในการวิ่งอยู่ในระดับแบบ 600 กิโลเมตรต่อชาร์จเนี่ยวิ่งจริงวิ่งช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ ก็ต่อให้ลดไปสัก 20% ผมว่าต่อ1ทริปต่อ1เที่ยวที่มันวิ่งได้ถ้าเที่ยวหนึ่งคุณวิ่งประมาณสัก200 กิโลเมตร ไปชลบุรีไป นครราชสีมานะในระยะประมาณนี้ผมว่าไปกลับได้เที่ยวได้ก็โอเคแวะชาร์จได้นิดๆหน่อยๆไม่จำเป็นต้องเต็มผมว่าก็ทำให้ชีวิตมันลงตัวมากยิ่งขึ้นประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับก็ลองดูว่าตลาดกลุ่มนี้จะเป็นยังไงต่อไปแถม สงครามราคานะครับที่ตอนนี้เข้มข้นเหลือเกินยิ่งดั้มราคาลงมาจากเมื่อก่อนคุณเห็นลำดับเนาะ4ล้าน3ล้าน2ล้านตอนนี้เริ่มมีแบบล้านกลางๆเริ่มมี 1.79 เริ่มมี 1.99 นะครับเขาบอกว่าอาจจะทำให้กลุ่มคนที่ใช้รถใน segment ที่เรียกว่า CSUV อย่าง Honda CRV อย่าง Pajero อย่าง Fortuner นะอย่าง Xpander เนี่ยบอกเขย่งอีกนิดนึง สัก 1.99 ได้เป็นรถตู้จอดแบบหรูหราเสริมบารมีที่บ้าน ก็เป็น choice ที่น่าสนใจนะครับนะก็ลองดูว่าคิดเห็นยังไงนะครับกับ รถไซส์นี้นะครับแต่ที่แน่ๆจับตาในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับน่าจะได้เห็น ตลาดนี้คึกคักอย่างแน่นอนมีเปิดตัวอีกหลายรุ่นนะบางคนไม่ชอบไฟฟ้า 100% มันก็จะมีกลุ่มของ Plug-in Hybrid ที่เติมน้ำมันก็ได้ชาร์จไฟก็ได้นะแล้วก็กลุ่มของไฮบริดที่เป็นฝั่งของรถค่ายญี่ปุ่นเดิมก็มีเติมมาในสต็อกอย่างแน่นอนนะครับก็วันนี้เป็นทั้งหมดในตอนที่ 41 นะครับของรายการ Drive Thru นะครับถ้าดูไม่ทันก็ยังไงเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะมีอัพคลิปขึ้นมานะฝากแชร์กันได้เหมือนเดิมนะครับหมดเวลาแล้วนะครับช่วงหน้าเดี๋ยว Q&A กลับมาติดตามกันครับ
อุปสรรคที่ยากมีไว้เพื่อท้าทายความแกร่ง ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
Drive to ความรู้เสิร์ฟถึงรถ